โจวเหวินฟะคือคนที่ผมเกลียดที่สุด นี่คือประโยคที่อู่ม่องตะเคยพูดไว้ด้วยความโมโหและเคียดแค้นค่ะ และเพื่อนๆรู้ไหมว่าทั้งสองเคยเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ ชนิดแบ่งข้าวกันกินมาแล้วในยามยาก เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา หรือโจวเหวินฟะที่แสนดีจะมีเรื่องดำมืดที่ปกปิดไว้ วันนี้บังอรจะพาไปไขคดีกันค่ะ เรื่องราวย้อนไปในต้นยุค 1970 ทั้งสองมาจากครอบครัวที่ยากจนมากๆค่ะ แม่โจเหวินฟ้าเป็นคนรับใช้ส่วนพ่อเขาเป็นคนงานในเรือน้ำมัน ขณะที่ครอบครัวอู่ม่องตักแทบจะไม่มีกิน เขาต้องทำงานตั้งแต่ 10 ขวบ เพื่อหาเงินมาช่วยเลี้ยงน้องๆ 4 คน จนกระทั่งปี 1973 พวกเขาเห็นแสงสว่างเมื่อ TVB เปิดรับนักเรียนการแสดงรุ่นที่ 3 ทั้งสองกระโจนเข้าไปแล้วก็ผ่านการคัดเลือกในวัย 20 ต้นๆ ค่ะ ระหว่างนี้สองหนุ่มก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน ขณะที่ว่าโจเหวินฟาไปค้างห้องเช่าของอู่ม่องตะเป็นประจำ แถมยังแบ่งเงินกันซื้อข้าวมากินเสมอๆเวลาเงินหมด พวกเขาทั้งเรียนไปด้วยทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วย ชีวิตลำบากลำบนต้องแบ่งเงินช่วยที่บ้านอีก เรียกได้ว่าร่วมฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อจะหลุดพ้นจากความยากจนมาด้วยกัน จนเมื่อเข้าวงการโจเหวินฟ้าค่อยๆ โด่งดังในบทพระเอก ด้วยฝีมือและความหล่อเหลาจนดังเปรี้ยงปร้างทั่วฟ้าเอเชีย จากบทเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ปี 1980 เงินทองไหลมาเทมาไม่หยุดเขาขึ้นแท่นเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของ TVB ทันที ส่วนอู่ม่องตาก็ไม่ธรรมดาค่ะ เขาโด่งดังอย่างมากจากบทโอที่หวยในละครชุดชอลิ้วเฮียง 1979 ชีวิตของอู่ม่องตาราวกับขึ้นสวรรค์ เงินทองไหลเข้ามาไม่ขาดสาย แต่เขากลับหลงละเริงค่ะ ด้วยวัยเพียง 26-27 ปี เขาใช้เงินหมดไปกับสุรานารีและการพนันม้าและบ่อนไพ่หาเงินมาได้ก็ละลายสิ้น โจเหวินซักก็คอยตักเตือนให้เลิกการพนัน แต่อู่มุ่งตะก็หาใส่ใจไม่ โจเหวินฟ้านั้นเกลียดการพนันมาก แม้ว่าจะรับบทเป็นโคตรเซียนเก่าจริง แต่เขาฝังใจมาตั้งแต่เด็กๆ ที่แม่ต้องตรากตรำทำงานหนักหาเลี้ยงเขากับพี่ๆ ขณะที่พ่อของเขาทั้งติดสุราทั้งติดการพนัน จนหลาย ๆ ครั้งเงินเดือนของพ่อแทบไม่เหลือมาให้ที่บ้าน กลายเป็นแม่ที่ทั้งหาเงินและเลี้ยงลูก เขาจึงอยากให้เพื่อนรักหยุดข้องเกี่ยวกับอบายมุขพวกนี้ การงานของอู่มุ่งตาเริ่มย่ำแย่จากการติดเหล้าและชีวิตที่วนเวียนแต่กับการพนัน มาสายบ้างจำบทไม่ได้บ้าง จนทีมงานกองถ่ายเริ่มไม่อยากข้องเกี่ยวกับเขา จนถึงขนาด TVB ฉีกสัญญาตัดหางปล่อยวัด ชีวิตอู่มุ่งตะตกต่ำซะยิ่งกว่าก่อนเข้าวงการอีกค่ะ เขาเต็มไปด้วยหนี้สินจากการพนันถึง 300,000 เหรียญฮ่องกง ถ้าหากเทียบกับปัจจุบันก็เหมือนติดหนี้อยู่เกือบ10 ล้านบาทเลยล่ะค่ะ ธนาคารเตรียมยื่นฟ้องล้มละลาย อู่ม่งตาอับจนหนทาง เขาหันไปทางไหนก็ไม่มีใครเอา งานก็ไม่มีจนตัดสินใจบากหน้าไปหาเพื่อนรักอย่างโจเหวินฟ้าที่เคยลำบากมาด้วยกันเพื่อขอยืมเงิน แต่สิ่งที่อู่ม่งตาได้รับกลับมาคือความเจ็บช้ำและความเครียดแค้นค่ะ โจเหวินฟ้าปฏิเสธอย่างไม่มีเยื่อใยว่า ถ้าสร้างปัญหาอะไรไว้ก็ต้องแก้ไขด้วยตัวเอง อู่ม่องตากัดกรามด้วยความเจ็บช้ำ เพื่อนรักของเขาพอดังแล้วก็เปลี่ยนไป ไม่เห็นหัวเขาอีก อู่ม่งต๊ะเปิดเผยภายหลังว่าวันนั้นเขาเกลียดโจวเหวินฟะที่สุดในชีวิต เงิน 300,000 เหรียญฮ่องกงสำหรับโจวเหวินฟะที่ดังจากเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นั้นไม่ได้มากมายอะไรเลย แต่กลับไม่ให้ยืม อู่ม่งต๊ะต้องเป็นบุคคลล้มละลายค่ะ เขาทั้งอับอายและอับจนถึงขนาดคิดฆ่าตัวตาย แต่แล้วเขาก็นึกถึงน้องๆ เพราะตอนนี้เขาคือเสาหลักของบ้าน ก่อนทบทวนคำพูดของเพื่อนสนิท ถ้าสร้างปัญหาอะไรไว้ก็ต้องแก้ไขด้วยตัวเอง อู่ม่งต๊ะกัดฟันฮึดสู้อีกครั้งค่ะ เขาเลิกเหล้าเลิกการพนันกลับมาทุ่มเทให้กับการงาน แม้จะได้เล่นแต่บทเล็กๆ น้อยๆ ก็ไม่เกี่ยง แต่ด้วยฝีมือที่ยังไม่เส้นลาย และโอกาสที่คนในวงการยังหยิบยื่นให้บ้าง จนเขาได้เล่นหนังดังๆ ในเรื่องโหดเลวดีภาค 2 ปี 1987 เรื่อง All About อาหลาง ปี 1989 และคนตัดคนปี 1989 ซึ่งมีพระเอกดังอย่างโจวเหวินฟะทุกเรื่อง แม้ว่าจะเกลียดแค่ไหน แต่อู่ม่งต๊ะก็ตั้งใจทำการแสดงให้ดีที่สุด และปั้นหน้าเมื่อต้องเจอกับเพื่อนแค้นอย่างโจวเหวินฟะ ช่วงนี้เองที่อู่ม่งต๊ะเริ่มมีชื่อเสียง ชดใช้หนี้สินได้บ้าง แต่ในใจยังคับแค้นเพื่อนสนิทไม่หาย ช่วงนี้โจวเหวินฟะกลายเป็นพระเอกที่ดังที่สุดในเอเชีย และอู่ม่งต๊ะเริ่มเป็นตัวเลือกในบทตัวประกอบเด่นของผู้กำกับดัง จนกระทั่งการมาของรุ่นน้องอย่างโจซิงฉือ ที่ยืนยันจะเลือกเขาเป็นนักแสดงคู่หู ก็ทำให้อู่ม่งต๊ะติดลมบนอีกครั้ง และแนวในปี 1990 นี้เอง โตยชีฟง ผู้กำกับชื่อดังของฮ่องกง ติดต่ออู่ม่งต๊ะมารับบทแรมโบ้ในหนัง
ผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ
ของหลิวเต๋อหัวที่โด่งดังคับฟ้าเอเชีย บทอาโบเพื่อนซีขี้เมาผู้ขี้ขลาดของอวันนี้เองที่ทำให้คนดูตราตรึง และรับทราบว่าอู่ม่งต๊ะเป็นนักแสดงที่เก่งกาจเพียงใด เขาได้รับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากฮ่องกงฟิล์มอวอร์ดครั้งที่ 10 ถือเป็นรางวัลแรกในชีวิตของเขา ขณะประกาศรางวัลโจวเหวินฟะตรงเข้าไปแสดงความยินดีกับอู่ม่งต๊ะ แต่ด้วยความโกรธแค้นที่ยังเกาะกุมจิตใจ อู่ม่งต๊ะเมินเฉยทำเป็นมองไม่เห็นโจวเหวินฟะ จากนั้นเขาก็ไปขอบคุณโตยชีฟงที่ให้โอกาสเขา แต่โตยชีฟงกลับบอกอู่ม่งต๊ะว่าถ้าจะขอบคุณไปขอบคุณโจวเหวินฟะเพื่อนของคุณเถอะ อู่ม่งต๊ะงุนงง ก่อนผู้กำกับดังจะกล่าวต่อว่า คุณรู้ไหมว่าโจวเหวินฟะแนะนำคุณให้ผมตั้งแต่เรื่องก่อนแล้ว พอมาเรื่องนี้เขาก็บอกอีกว่าคุณเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยม หากมีบทดีๆก็ลองให้คุณทดสอบดู และผมก็ไม่ผิดหวังจริงๆ อู่ม่งต๊ะจุกอกจนพูดไม่ออกค่ะ เขาให้สัมภาษณ์ภายหลังว่าเหตุการณ์วันนั้นทำให้เขาละอายใจมาก ตลอด 10 ปีที่เขาโกรธเกลียดเคียดแค้นเพื่อนรัก แต่เพื่อนรักคนนี้นี่เองที่คอยแอบช่วยผมอย่างลับๆ เขาช่วยผมโดยที่ไม่เคยประกาศให้ผมหรือใครรู้เลย พออู่ม่งต๊ะย้อนคิดก็ทำให้เขาเข้าใจว่าทำไมตัวเขาถึงได้โอกาสเล่นในหนังดีๆกับผู้กำกับดังที่มีโจเหวินฟะเป็นพระเอก อู่ม่งต๊ะกลับไปสวมกอดเพื่อนรักของเขาอีกครั้ง หลังจากไม่ได้คุยกันมาเป็น 10 ปี วันนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมวันนั้นโจเหวินฟะถึงไม่ให้เขายืมเงิน เขาบอกว่าหากวันนั้นได้รับเงินมาจากโจเหวินฟะ เขาอาจจะเอาไปเล่นการพนันอีก และคงไม่สามารถกลับตัวกลับใจจนมีวันนี้ได้ อู่ม่งต๊ะตั้งใจทำงานจนปลดหนี้ได้สำเร็จ และเป็นเสาหลักของตระกูล เขาโด่งดังและเป็นที่จดจำในฐานะนักแสดงที่สร้างเสียงหัวเราะให้พวกเรามาตลอดหลายสิบปี จนกระทั่งจากพวกเราไปเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2021 ด้วยวัย 69 ปี ปิดตำนานตลกตัวพ่อที่ชีวิตเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและน้ำตา ส่วนโจวเหวินฟะในปัจจุบันอายุ 70 ปีแล้วค่ะ ยังคงรับงานแสดงบ้าง และเขาและภรรยาตั้งใจอุทิศทรัพย์สินทั้งหมดหลายพันล้านบาท มอบให้การกุศลหลังพวกเขาเสียชีวิต โจวเหวินฟะใช้ชีวิตส่วนตัวอย่างสนุกสนาน เรียบง่ายและมีความสุข เขากลายเป็นนักวิ่ง นักปีนเขาและนักถ่ายภาพสตรีทอาร์ต ผู้คนบนเกาะฮ่องกงสามารถพบเจอเขาได้ทั่วไปเลยล่ะค่ะ ทั้งตลาดสดรถไฟฟ้าหรือร้านอาหาร ใครๆก็เรียกเขาว่าพี่ใหญ่ฟ้าหรือพี่ใหญ่ฟ้าผู้แสนอบอุ่น เป็นไงกันบ้างคะกับตำนานของเพื่อนรักอย่างอู๋ม่งต๊ะและโจวเหวินฟะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันบ้างนะ หรืออยากรู้ประวัติของใครก็บอกมาได้เลย อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
ไอ้วะไฟอยู่ไหนฮะไอ้หัว นี่ โถ่ไอ้เปียกหมดแล้วเฮ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่มานี่ฉันไม่จะเป็นอะไรวะ โอ้โหเลือดเฮ้ยเอาหัวเฮ้ย เลือดหยดติ่งๆเลยวะ เฮ้ยจะเป็นอะไรวะ
ฉัน ไม่เป็นไรหรอก
ไปกินข้าว
เฮ้ยอย่าพูดมากนะเงินในแบงค์ถูกโอนไปเมืองไทยหมดแล้ว
อ๋อ
เงิน20,000 กว่าในแบงค์ถูกฉกไปหมดเลย
ฉันว่าแล้วแกไม่ได้เรื่องตามเคยอ่ะสาวไต้หวันก็หนีไปสาวไทยก็หายไป
นี่ นางวาบิดอีกครั้งเด้10 กว่าปีก่อนฉันก็แกกวาดรางวัลที่มาเก๊าจนเรียบเลยนะไอเด็กพวกนี้ไม่มีทางทาบได้เลยมาเหอะ
เนี่ยเถอะ กึ๋ยชนดังโคลม ทำไมจะให้ข้าเปิดปากร้อยนึงเชียวเหรอเงินน่ะซื้อฉันไม่ได้หรอกเธอเก็บเอาไว้เถอะทุเรศ